นี่กี่โมงครับแฟรี่
ตี 4แล้วค่ะ
ที่เราตื่นเช้าขนาดนี้นะครับก็จะพาคุณผู้ชมมาดูขั้นตอนวิธีการทำไม่ว่าจะเป็นเต้ากัว
เต้ากัวปุ๊บก็มี
เต้าหู้อ่อน
เต้าหู้อ่อนก็มี
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ก็มีอีก
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอดโอ้
เต้าหู้ทอดก็มี
และที่อยู่ตรงนี้ค่ะเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เต้าหู้เลย
สูตรดั้งเดิมนะครับ
ถูกต้องเจลุยเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เริ่มต้นก่อนเลยกรรมวิธีเราเอาวัตถุดิบมาก็คือเป็น
ถั่วเหลือง
เป็นถั่วเหลืองเต้าหู้นี่ต้องทำมาจากถั่วเหลืองใช่ไหมคะ
ถั่วเหลืองก่อนเลยถั่วเหลืองมา แล้วทีนี้เอาถั่วเหลืองไปทำอะไรก่อนครับ
ล้าง
ไปล้าง
เอาไป
และ
ก่อน
ล้างก่อน
ก็แช่น้ำ
แช่น้ำ
แช่น้ำ
นานไหมครับ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วถึงจะไปโม่
หลัง อย่างตอนนี้นะครับเฮียเขาทำอะไรอยู่ครับเจลุยครับ
ยิวเจียว
ยิวเจียว
ยิวเจียวยิวเจียวหรือภาษาไทยก็คือ
คั้น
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 น้ำ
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 คั้นน้ำนั่นเองนะครับ
อ๋อน้ำที่ได้ก็คือจะเอาไปทำเป็น
น้ำเต้าหู้ก่อน
น้ำเต้าหู้ก็คือ
น้ำเต้าหู้เลยแบบ
ค่ะ
เอาไปต้มใช่ไหมครับ
เข้มข้น
ค่ะ
คือน้ำเต้าหู้นะครับที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำลงมาใส่ถัง
ค่ะ
นำมาใส่ถังได้เลย
นะครับใส่ถังอันนี้ หลังจากนั้นมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่า
ของดีเกลือ
ดีเกลือ
ดีเกลือ
เพื่อให้มันจับตัวเป็นก้อน
อย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับว่าเจลุยนะครับก็ทำการห่อนะฮะเต้ากัว
เต้ากัวห่อเต้ากัวอยู่
ขั้นตอนในการห่อทำไมต้องห่อให้กลมอย่างนี้ด้วยล่ะครับ
มันจะได้รูปทรง
อ๋อต้องแน่นนิดนึงเหรอครับ
อ๋อ
แน่นนิดนึง
ต้องแน่นเลย
หลายคนเคยกินเต้าหู้นะคะ แต่จะเคยเห็นกรรมวิธีการทำหรือเปล่านี่สิคะ การทำไม่ง่ายเหมือนตอนทานเลยสักนิด พักดื่มน้ำเต้าหู้ร้อนๆชูกำลังยามเช้า เคล้าด้วยบรรยากาศสวยๆริมคลองลัดพลี แบบนี้ไม่มีอะไรจะสุขเท่าแล้วล่ะค่ะ
เป็นไงเข้มข้น
หอมมากครับ
เหรอ
หอมมากเลยลองชิมดูครับ
เสน่ห์ของวัฒนธรรมไทยอยู่ที่ความร่มเย็นในใจนี้เอง รับตะวันด้วยกิจกรรมที่เป็นมงคลชีวิต อิ่มอกอิ่มใจกับบรรยากาศยามเช้าไปแล้ว คราวนี้ไปปั่นจักรยานออกกำลังกาย ชมสวนผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะ สองฝากฝั่งถนนชอุ่มไปด้วยสวนผลไม้ที่ยังคงเป็นแหล่งอาชีพของคนที่นี่ บรรยากาศสวนแบบนี้แค่ปั่นจักรยานเที่ยวก็สุขแล้วค่ะ
พี่อ๋อยคะนี่พี่เขากำลังทำอะไรคะเนี่ย
ครับพี่เขากำลังโกยดินครับ
โกยดิน
ครับผมก็คือหน้าฝนเนี่ย หรือการรดน้ำที่เราลดเราเขาจะใช้เรือรดน้ำแล้วน้ำเนี่ยมันปะทะเนี่ยมันจะพาดินลงมาฮะถ้าดูฝั่งนู้นจะเห็นรากของแอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยลอยขึ้นมาเลยเราทำคันร่องไม่ให้มันทรุดลงไปหรือหายไปอีกอันนึงก็คือเราโกยธาตุอาหารในดิน
ครับ ครับ
ที่ตกลงไปแล้วไปแช่น้ำเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารก็โกยกลับขึ้นมา ถึงเวลาสักประมาณ 5-6 เดือนเนี่ยเราต้องล้างต้นเก่าออกให้หมด
ครับ
แล้วเพราะว่าต้นเก่าเนี่ยก็คือต้นอันนี้ต้นพี่เลี้ยงต้นน้อง ต้นที่เห็นเราโผล่ๆเนี่ย
ครับ
อนาคตเนี่ยเราจะไม่เก็บมันถูกไหมฮะมันจะมีใบ แต่เราจะไปเก็บหน่อข้างหน้ามันก็คือต้นน้องข้างหน้ามัน เพราะฉะนั้นต้นพี่เนี่ยจะต้องเป็นเลี้ยงหน่อต่อไป
สมัยก่อนเลยเขาปลูกอะไรกันคะ น่าจะไม่ใช่หน่อไม้ฝรั่งแน่
ที่ดำเนินสะดวกเนี่ยก็ตั้งแต่ขุดคลองขึ้นมาแล้วเนี่ยคนจีนมาอยู่มากเนี่ย ที่ดังที่สุดก็คือพริกหอมกระเทียมบางช้าง
หน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่เข้ามาในช่วงระยะหลังนะคะ แต่ทำรายได้ได้ดี ชาวบ้านก็เลยนิยมปลูกกันมาก แต่หากเป็นสวนแบบดั้งเดิม ต้องเป็นสวนฝรั่งหรือว่ามะนาวค่ะ
นอกจากที่เราจะได้ปั่นจักรยานเที่ยวนะครับ แล้วก็เห็นผลไม้รากไม้ต่างๆ อย่างที่อยู่ในมือของเรานี่ก็เป็น
มะพร้าว
มะพร้าวอ่อนนะครับมะพร้าวน้ำหอมด้วยป่ะครับ
ครับผม
หอมมาก
หวานด้วยใช่แล้วนะครับ แต่ด้านหลังนี้ของเรานี่ก็คือ สวนมะนาวครับ มะนาวเนี่ยจริง ๆ แล้วพอเวลาเราปลูกนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยกี่ปีถึงจะได้เก็บเกี่ยวครับ
2ค่ะ
2 ปี แล้วเก็บได้ทุกวันไหมครับ
เป็นเดือน
เป็นเดือน
อ๋อเดือนหนึ่งเก็บได้ครั้ง
บางนั้นมันก็20 วัน
เป็นชุดนะครับเป็นชุดจะเอาดอกเป็นชุดไป
อ๋อ
มาอยู่มากินที่ชุมชนเหล่าตักลัก ก็ป่าเข้าไป 2 วันเข้าไปแล้ว เรียนรู้อะไรมาก็เยอะ วันนี้จะลองล่องเรือออกจากชุมชน ไปดูสายน้ำและเรื่องราวของคลองดำเนินสะดวกกันบ้างค่ะ
มาตลาดน้ำทั้งทีก็ต้องมีกิจกรรมทางน้ำบ้างดีกว่า
เราเลยต้องไปพายเรือ
โอ้โห
ไม่ต้องพาย
ยากไปยากไป
เราต้องนั่งเรือยนต์
เรือยนต์แบบนี้ครับ
เครื่องไป
อ๋อนั่งเรือ
ไปชมวิถีชีวิตของชาวดำเนินสะดวก
ใช่ครับ
สองฝั่งคลอง
อ๋อเหรอคะ
ครับ
จะได้เห็นเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่านั่งไป
ใช่ครับ ใช่เห็นเลย
เดี๋ยววันนี้ลุงตีจะพาเราไปครับ
เป็นสัมผัสตัวเป็นๆเลย
เดี๋ยวขอสัมผัสก่อน
ณเวลานี้เราอยู่นั่งอยู่ในเขตหลักแปด
อ๋อเราไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะเข้าสู่หลักเจ็ดแล้วก็ไล่เรียงขึ้นไปเรื่อย
หลักเจ็ดแล้วก็6แล้วก็5
เขาจะมีหลักด้วยเหรอ
ใช่คือเป็นหลัก
หลัก
คือก็ขุดคลองนี้เขาแบ่งเป็นหลักๆนะร้อยเส้นก่อนเป็น1หลัก100เส้นเป็น1หลักคือ100เส้นก็เท่ากับ4กิโล
100เส้นเท่ากับ4กิโล
เสน่ห์ของการท่องเที่ยวทางน้ำคือการได้เห็นทิวทัศน์ 360 องศา รอบตัวไร้ขีดจำกัด ได้สัมผัสทักทาย และทำความรู้จักกับผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆ อย่างใกล้ชิดแบบนี้ล่ะค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ หลักแรกที่เราขึ้นมาเยือนก็คือหลักที่ 7 ค่ะ
ครับ
หลักที่ 7 นี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ดูจากลักษณะของหลักแล้ว
ครับอ๋อรู้สึกว่าชาวบ้านแถวนี้เขานับถือคือมาบนอะไรก็ได้สมความปรารถนาแล้วเขาก็เลยมาไหว้กัน
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรูปร่างเป็นแบบนี้ไหมครับ
ก็ก่อนนี้มันเป็นหินเฉยๆหินอย่างนี้นะฮะ
อ๋อเป็นหินอย่างนี้เลยรูปร่างแบบเดิมไหมฮะ
ทีนี้ฉันก็ลูกก็เอาทองมาทามาประดับให้
ครับ
แถวนี้นับถือกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่นั่งเรือกันมาสังเกตได้ว่าสองฝั่งคลองจะมีทั้งศาลเจ้าแล้วก็วัดเป็นระยะระยะและอีกหนึ่งที่ที่เราจะแวะไปคือวัดซัมปอกงค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในนะคะของวัดซัมปะกงค่ะซึ่งก็ถือว่ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ที่นี่มานานมากๆแล้ว
ครับครับครับ ครับครับ คู่ครองกัน
อยากทราบประวัติสักนิดนึงครับที่
นะคะ
อ๋อ
นี่ว่าวัดซัมปะกงสร้างมานานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้โหลุงตั้งแต่เกิดมาจำความได้ก็มีวัดนี้แล้วครับ
ภายในวัดนี่มีเป็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่
ใช่ ครับ
ค่ะอันนี้เป็น
ก็ แบบเดียวกับที่วัดพนัญเชิงที่อยุธยาแล้วก็วัดกัลยาที่ฝั่งธนบุรีนะ องค์เดียวกันเลย
คือจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าแถวนี้ก็จะมีทั้งคนจีนและคนไทยอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่ในวัดจีนอาจจะมีทั้งพระพุทธรูปไทยและพระพุทธรูปจีนอยู่คู่กันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ จะ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
หลังจากขึ้นเรือมานะครับมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดซัมปะกงแห่งนี้แล้วไหว้พระไปครับได้กลิ่นหอมๆมาแตะจมูกเอ๊ะเดินมาปุ๊บเจออะไรครับนี่แฟรี่
นั่นน่ะสิคะก็ต้องถามพี่เขาเลยดีกว่าค่ะพี่คะทำขนมอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำอะไรครับ
อ๋อทำซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปาทำให้คนที่มาไหว้หรือว่าทำสั่งหรือยังไงครับ
ซาลาเปา
ก็ทำทั้งสองอย่างค่ะทั้งสั่งด้วยแล้วก็คนมาไหว้ด้วย
สำหรับคนที่ เห็นไหมซาลาเปาอันนี้ไส้ถั่วเหลืองนะครับดู
อ๋อนี่คือที่เสร็จแล้วใช่
เสร็จ
ค่ะที่เสร็จ
ไหมคะ
แล้วเสร็จแล้ว
แล้วจะเป็นนี่เป็นท้อค่ะเป็นลูกท้อ
เป็นลูกท้อ
เป็นลูกท้อ คนละทรงกันกับแบบนี้อ๋อ
ค่ะคนละทรงกันค่ะ
ทำไมถึงทำเป็นลูกท้อล่ะครับ
ลูกท้อนี่คือไหว้แบบว่าจริงๆแล้วเขาจะเป็นพวกไหว้ วันเกิดเจ้าแม่กวนอิมวันเกิดอะไรต่ออะไรพวกนี้
หลังจากออกมาจากหม้อนึ่งแล้วก็ต้องมีการนำมาประทับด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะประทับเพื่อเป็นสิริมงคลกับผู้ที่จะนำไปไหว้อะค่ะ ก็คือว่าสมมติเราประทับตัวนี้ใช่ไหมคะก็คือตัว6ก็คือวาสนาขอให้แบบทุกท่านที่เอาไปไหว้นี่ก็ให้มีบุญวาสนาเยอะ
ครับ
ตัวหกนี่เป็นยังไงอะคะ
ๆก็คือตัวนี้ค่ะ
แต่ว่าตัวแต่
น
อ๋อตัวนี้
ค่ะตัวนี้ค่ะตัว 6
ี่ก็คือตัว6 นี่นะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ฮะ
อ๋อหกอ๋อตัวนี้เลยคือหมาย
ค่ะ
นี่
ถึงแปลว่าวาสนา
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แล้วตัวเล็กๆตัวนี้ล่ะครับ
ตัวเล็กนี่คือตัวสิวค่ะขอให้อายุ
ตัวซิล
ซิล
ยืนยาว
อ๋อ
ความหมายแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวพวกชัย
ฮก
ใช้
พวกชัย
ใช้
หกใช้
ก็ขอให้ร่ำรวย
อุ้ยปั๊มเลยค่ะปั๊มปั๊มปั๊มเลยค่ะ
โอ้โหแหมความร่ำรวย
ปั๊มปั๊มปั๊มปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มปุ๊บ
เป็นไง
ทานปั๊บค่ะ
รวย
<laughs> โอ้โห
ไหวแล้วกินแล้วจะรวย
ค่ะขอให้รวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ
รวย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 
สุขภาพแข็งแรงครับอ้าว
อายุยืนยาวหมื่น
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงทันทีเลย
บึกเลยบึกเลย
กินแล้วอายุจะยืนหมื่นปีนะ
โอ้โห
โอ้โห
กินซาลาเปาคราวหน้าหรือรากภาษาได้มากกว่าอิ่มท้องนะคะ ภาษาจีนเป็นภาษาคำเดียวเหมือนภาษาไทย ทุกๆคำล้วนแล้วแต่มีความหมาย ศึกษาไว้ไม่เสียหลายค่ะ ตอนนี้แวะทักทายคนมาทั่วคลองแล้ว ถึงหลักสุดท้ายแล้วค่ะ
อันนี้เป็นหลักที่5เหรอคะ
นี่
ใช่หลัก
ครับ
ไหว้ก่อนเลย
ครับหลักนี้นะครับก็เป็นหลักหนึ่งนะครับที่อยู่ใน9หลักนะครับตั้งแต่ 0ถึง8 นั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงยังมีความสำคัญอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นใกล้ๆนี่มีเป็นรูปเหมือนของท่านช่วงบุญนาค
ของ ใช่ที่เป็นผู้แม่กองที่มาขุดอำนวยการในขุดคลองดำเนินสะดวกตั้งสมัย
อ๋อ
ร.4เริ่มต้นสมัยร.4แล้วมาเสร็จเอาสมัยร.5
คือท่านได้รับ
ครับ
พระราชองค์การมา
ราชโองการ
ใช่ใช่ใช่
ให้เป็นผู้อำนวยการ
ใช่
ครับ
ก่อสร้างใช่ไหมคะคือท่านช่วงบุญนาคหรือว่าสมเด็จเจ้าพระยามหาศรีสุริยวงศ์ใช่ไหมคะเกิดว่าใครที่มาที่หลักห้าก็สามารถไปกราบไหว้ท่านได้
ใช่ ใช่ใช่ละ
ครับ
เรื่องราวเรื่องเล่าในอดีตสะท้อนให้เห็นถึงปัจจุบัน เพราะคนรุ่นเราจะมีวันนี้ไม่ได้ หากไม่มีอดีต และสายน้ำแห่งนี้ก็พาอดีตทะลุมิติมาอยู่ขนานกับวิถีชีวิตปัจจุบันอย่างแนบเนียน สืบทอดกำเนิดรากเหง้า วัฒนธรรมให้ทุกชีวิตที่นี่ยังคงดำเนินต่อไป เหมือนคลองดำเนินสะดวกที่ยังไหลช้าๆ หล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของผู้คนมาอย่างยาวนานค่ะ
ทุกมุมมองทุกชีวิตที่ดำเนินอยู่ที่ดำเนินสะดวกแห่งนี้มีเรื่องราวความทรงจำให้เราได้ค้นหาอยู่เสมอครับ
หากใครที่อยากจะรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆให้หวนคืนกลับมาอีกครั้งลองมาที่นี่ดูนะคะ
แล้วคุณจะได้พบนะครับกับวิถีชีวิตรวมถึงอาหารอร่อยๆนะครับของชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ที่นี่ครับ
และนี่แหละค่ะเหล่าตั๊กลักดำเนินสะดวกในความทรงจำค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยากดูรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปเลยนะครับที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.thaipbs.or.th/ทั่วถิ่นครับ
หรือถ้าใครนะคะอยากจะติชมรายการหรือว่าแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็สามารถค่ะส่งเข้ามาได้ที่ทั่วถิ่น @thaipbs.or.th ค่ะ
หรือเขียนจดหมายของคุณมาก็ได้นะครับที่ตู้ปน11ปนฝเสนานิคมกรุงเทพ10902ครับ
วันนี้แฟรี่และพี่นพคงต้องลาไปก่อนนะคะลาแล้วดำเนินสะดวกค่ะลาแล้วนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปนะ มานะ มานะ ไป นะเที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ามีป่าในนามีเก้าทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือสร้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย